ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมานี่เจคำสามตัวเต็งในมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงตาบค่ะ ค่ะลุงตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าลูกสาวกับลูกเขยเนาะค่ะขึ้นหากันค่ะขึ้นหาผัวเก่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงตาบเพิ่นสิให้แนวทางจังใดกับไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะค่ะลุงตาบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงัตาบค่ะ
คร บสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะมานี่ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงตาบอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันจังไดค่ะ คุณลุง
ห้วย มื้อนั้นก็โตมื้อต่อวีกนั่นแหล้ว
ค่ะ
โตมื้อต่อวีกก็คักเดะล่ะ
ฝันต่ออีกเลยเนาะ
เออ แต่หลังๆมาหันมันก็บ่ฝัน
ค่ะ
แปลกครับมื้อต่อวีกเลยแหละมื้อนั้น ก็ตั้งหน้าตั้งตาก็สมความหวังปรารถนา
อืม
ฝันจั่งซี้ใด
ฝันจังไดค่ะ
ลักษณะของมันนั่นฝันว่าลูกเจ้าของนี่ล่ะ อีฝ่ามัน คือจั่งมัน กลับมาเอากับพงคือเก่า มันปาหมักอยู่ว่า
อ๋อ
โอ
ลิ้นนั่นแหม
โอ้้กลับมาหาผัวเก่าว่าจังไง
มันกลับมา หาผัวเก่า
อืม
ว้ายว่า มึงคือกลับมาหามันอีกคือได้ใจดอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันก็กินเหล้าเมายามันก็สิฆ่าพุ่นฆ่าพี่ มันก็สิเป็นแบบเก่าพ่อนี่ก็เลยได้ว่าอยู่
อืม อืมในความฝัน
ในความฝันนี่บอกมันอยู่แต่ก็บอกบ่ได้ว่าสองทำความว่าผัวเขาเมียเขามันขึ้นมาหากัน
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้มาฮอดบ่สักพักหนึ่งก็แล้วมันก็ คืน05 04จับมีดมา ไล่แทงขู่แทงคนแทงเจ้าของ
อืม
เลือดนี่ไหล เต็มตัวเต็มตัว
แท่งลุงตาบนี่บ่
มันบ่ได้แทงแล้วมันแล้วมาแทงมาทั้งพ่อก็ลบ มันก็มาแทงเจ้าของ
โอ้
โอ
แท่ง้โตเจ้าของเอง
แทงเจ้าของนั่นก็สิไปแทงผู้นั้นแทงผู้นี้ไล่ขาไล่ตีคนแบบเก่ามันนั่นล่ะ
ค่ะ
ว้ายว่าบัดนี้คือจังลูกนี่ก็ไปญาดมีดออก
อืม
แย่งออก เลือดมันก็เต็มตนเต็มโตโตก็
อ๋อ
บ้ามันบ่แม่นแนวดอกแนวนี้ว่ากันแหละ
เรื่องอาบแดงจึ่งคืงเลยบ่ค่ะ
ห้วยเลือดอาบต้นอาบตัวแล้วมันแทงเจ้าของแหน่มันไปแทงหมู่บ่ได้มาแทงเจ้าของ
อืม ค่ะ
บัดนี้คือจังอีฝ่าว่าจับไว้พ่อจับไว้มันว่าต้องไปแย่งมีดออกแย่งมีดออกจับมา
ค่ะ
เอามาเสื่องไว้ ก็บ่เสื่องไว้ยันมาแทงพ่อเฒ่าพ่อหยังความคิดนั่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ว้ายมึงคือมากลับมาเอากันอีกเนาะมันบ่แม่นแนวดีแท้บักนี้มัน เป็นคนขี้เหล้าเมายาล่ะมันหาผ่านผลผ่านพี่สนอก
อืม ค่ะ
ค่ะ
บอกมันอยู่ มันกลับมาอยู่นำกันจังได๋คือในใจน่ะ
ได้ ได้มาอาละวาดอยู่บ้านลุงบ่
บ่แล้วบ้านมันพุ่นติ
บ้านของเพิ่นเอง
หากบ่แม่นในบริเวณเรือนดอกจะมันบ้านไผดอกคือจะไปทางพุ่นล่ะ
ค่ะ
คือจะเรือนไม่ใช่พูดว่าเรือนผู้ใดนี่ล่ะหากบ่แม่นเรือนเจ้าของดอก
อืม
ค่ะ
ว้ายมันคือกลับมาเอากันว่าลูกเต้าเอ้ยบักนี้มันบ่แม่นคนดีบ่ได้ใด มันก็บ่เฮ็ดบ่สร้างดอกคือในใจพอว่า
ค่ะคิดในใจ
คัน มันกินเหล้าเมายาบ้ามันก็ไปผ่านผลผ่านเพหาสิขาหมูสิตีหมู มึงคือกับเอามันคือว่า
ค่ะ
ค่ะ
คือก็บอกไว้ให้ลูกมันก็บ่ฟังก็เลยปล่อยว่าสำหรับบ้านนี้สักข้าวนึงมันก็มาแทงปุ่นแทงมีอีหลี แทงหมูบ่ได้ขาหมูได้มันจะมาขาเจ้าของแทงเจ้าของบัดนี้
ก็แท่งเจ้าของ
เลือดก็ไหลเต็มตัวเต็มตัว้โอ้ยว่า
โอ อาบโตเลย
บาดนี้ผู้เป็นพ่อก็แลไปแย่งมีดออกมา บาดนี้มัน ฝันสุเรศทุร่างหลายมันฝันมันบูแล้วมันก็เลยหูเมือแล้วคนเฮา
อืม
มันก็เทิงเสียวเทิงหยานเทิงตื่นหยังสินะ
ก็เลยหูเมื่อ
เลยหูเมือในมือต่ออีกนั่นแหล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าลักษณะความฝันก็ได้ก็บ่สั่นบ่ยาว
อืม ตีตัวเลขสิตีตัวใดคะลุง
โอ้ย คันคือแท่งมันก็เจ็ดตัวนั้นแหล้ว
ค่ะ
แท่งเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดคักๆบาดนี้ผู้หญิงน่ะมัน ผู้หญิงมันหนึ่งโอ้เป็นสี
ผู้หญิงเป็นสี่เจ็ดสี่
เป็นสีอีฝ่านี่สีมันทำบ่ได้แท่งอีฝ่าแล้วมันแท่งมันเอง
ค่ะโต
แต่ว่าผู้หญิงมันสิบังไว้
แต่ว่าแท่งนี่
เจ็ด
เจ็ดเนาะ
เจ็ด
เจ็ด
เคยเป็นเจ็ดแม่นบ่
เจ็ด
74จังซี่บ่
เจ็ดสี่ก็คักแล้ว
สามตัวเลยลุง
กันสามตัวเนี่ยมันก็สิมันเอามาอีแน่นอนมันนำแล้วอีไข่ลูกมันนะอูบมานำเด้
อืม
มันบ่ยอมสิไม่รู้มันเอามานำคือเก่าเด้
ค่ะ
โอมเนาะ
ลูกมันก็แลเหรียญน้องแดงน้องแดงตามภาษามันสิจักหยัง มันก็ถึงไห้ถึงตื่นถึงแลนี้ที่มันใหญ่
ค่ะ
ก็สิแม่น 174
แต่ว่าเลือด แต่ว่าเลือดนี่สิตีเป็นตัว้ใดลุง
โอ ยเหลือแต่คนว่ามันคนแทงเจ้าของแทงมันสวงแอร์มันแทง มันแทงมันศูนย์มันโมโหไปเหตุผู้โมแต่มันมาแทงเจ้าของ
174
มีดแหลมไว้ ก็เลือดแดงบ่เต็มตัวเต็มตัวทีละ
หนึ่ง
174ก็หักแล้ว
หนึ่งเจ็ดสี่
ไม่บนก็ล่าง ไม่บน
เพราะ
บ่บนก็ล่าง
ว่าเอาลูกหน่อยมานำเนาะ
ลูกน้อยมานำต้องมีหนึ่ง
แต่ว่าสำคัญอายุเพิ่นหูบ่
บ่ฮู้แล้วเราอายุก็ดี ลูก
เดี๋ยวมาติดตามใหม่ถามให้นี่เด้อ
โอ้ต้ องถามอายุอีผาแน่ก็ถามอายุบักพงแน่
เพิ่นเกิดพร้อมกันบ่
บ่แล้วบักพงมันก็แก่กว่าอีผานะโอ้โหกันบักพงมัน4 เปิดได้บักพงมันรัก 4อะไร
โอ้ อืมแม่น
อีผามันประมาณ25 26อีผานั่น
อืม
มันลูกสาวหลานมันตั้งแก่ดอก แต่หมอพงมันสิรัก4น่ะรักขาดว่าบ่4ก็เกือบ 4
สี่กว่าแล้วล่ะคิดว่าเนาะ
เพิ่นก็4 เปิดแน่
ค่ะ
หรือว่า4มีอยู่แล้ว คิดว่า
ค่ะ
4มันก็4มัน4มันก็ผู้หญิงก็นำ4บันตัวแท่ง7มันบ่7
แม่น
4สิไป7หยังเกิดว่า
อืมก็เอิ้นเพราะว่าก็อุ้มเด็กน้อยมานำพร้อมเนาะ
เขาล็อกคือกันเนาะ
อุ้มว่านำผอมนิดหน่อยลูกมันอุ้มมันนำผอมก็
อืมก็ 174
เป็น174 เนาะ
174ก็ถือว่างามอยู่
แม่น
ค่ะ
คิดว่า
สองตัวเลยค่ะลุง
ก็สองตัวมันก็7447
7447เน้นเลยเนาะ
แม่นเลยตอนนั้นแล้ว
7447
7447เนี่ยเขาแทงกลาง ก็เป็นบนก็เป็นเลขบนมันก็147ก็มันขึ้นบน
อืม อืม
แต่ว่าเท่าที่จำได้นี่เป็น
ก็ได้ตอนนั้น โอ้ยก็มันขึ้นต่องวดเลยเนี่ยบัดหลังนั้นมามือว่านก็บ่วันมื้อก่อนก็บ่วัน
อืม
เที่ยวไปเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าก็บ้านล่างวัดก็วัดบ้านล่างนะมันครั้งดีก็ยัง
อืม
แต่ว่ามื้อมื้อเฮือสิ
ยังไปเฮ็ดคือเก่าบ่ค่ะ
ไปคือเก่าเที่ยวมัน20มื้อแล้ว
โอ้
บอกให้แม่วัดตัวนั้นไผมันอยู่ก็อยู่บ่ได้เด้แม่ออกแม่ซี่แม่ซี่แม่ขาวก็อยู่บ่ได้
วัดบ้านล่างที่ว่าเอาอันบ้านล่างไปสร้างวัดใจแม่นบ่
เออบ้านนี้เพิ่นก็มีต้นตะกุ้งตะเคียน มีต้นตะเคียนบวงสรวงไว้
ต้นใหญ่บ่ค่ะ
มอง ต้นตะเคียนมันเป็นตอไม้บักใหญ่ตอไม้เพิ่นหามขึ้นมา เมื่อ2 ปีก่อนลุงยังได้ไปซอยเพิ่นไปบวงสรวง จากนายอำเภอบ้านเฮาตำบลเฮาไปหลายได้เพิ่นทำพิธีบวงสรวงอะนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออเตะหานางรำมาเต้นมาหยังน่ะนะ
ค่ะ
มันจะว่ามื้ออื่นมื้อเฮือมันใกล้ๆก่อนเดี๋ยวสิจุดธูปจุดเทียนอันขอนำเพิ่นอยู่
ค่ะ จัง
ค่ะ
ก็
ไดก็สิได้มาติดตาม
แม่นโคก
ติดตามอีกเนาะค่ะ
อายุคนที่แทงเจ้าของเนาะถือว่าสำคัญเนาะ
แม่น นั่นล่ะ
ค่ะตัวเลขของลุงตาบกับ1741เนี่ยก็เป็นเด็กหน่อยเนาะ
ค่ะ
แม่น
เจ็ดเนี่ยก็คือแท่ง
แท่ง
ค่ะสี่เป็นน้ำผู้หญิง
น้ำผู้หญิง
ค่ะ174เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้มา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สรุปตัวเลขของลุงตาบเนาะค่ะ ค่ะลุงตาบนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็น ลูกสาวกับลูกเขยเพิ่นคืนหากันเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่า พ่อตาบบ่อยากให้คืนค่ะ เบาไปเบามาเนาะค่ะ ลูกเขยเพิ่น ศูนย์ค่ะ จะให้ สิตีเมีย ตีเมียบ่ได้ก็เลยเอามีดมาแทงเจ้าของเพิ่นว่าเนาะค่ะเลือดอาบโตเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่า ลูกสาวเพิ่นก็อุ้มลูกหน่อยมานำค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็174 1ก็เป็นเด็กน้อยเจ็ดนี่ก็คือมีดแทงเพิ่นว่าเนาะค่ะ สี่นี่ก็เป็นน้ำผู้หญิงค่ะ174วันที่16พฤศจิกายนพศ2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปปรับความฝันของ ลุงตาบค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ